โอ้ยละนอ ละฮีดเอ้ยฮีต12ของเขา เป็นศักดิ์ศรีของซุมเฮาเปืองบ้านอีสาน เก่า ละตั้งแต่ปู่ย่าเฮา พาสร้างสูมบ่มไว้ ให้เฮาได้ เหตุต่อเติมเสริมความงามโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา ละมาบัดนี้ชาวอีสานเฮายึดมั่นฮีตเก่าของหลังปลูกฝังจิตสำนึกหำฮ้อนและหวนหมู่ฤดูกาลเดือนอายถวายทานอันสูงส่ง พระสงฆ์มาหวมตุ่มหอมเต่าเข้ากำเดือนนี้นั้นหาฟืนทานเอามาโฮมลัวหรือฟืนผสมใส่กันเก็บไว้ เตรียมเฮ็ดบุญหนุนให้เป็นทานโปรยวานบุญคุณลานเพิ่นกะเว้าถวายเข้าแก่พระสงฆ์ ทั่วทุกทรงบูชาแม่โพศพพากันย่อมือนบบายบุญคุณเจ้าบูชาคุณเจ้าของเขาเอาบุญเดือนนี้เดือนสามบุญเขาจี้ปั้นข้าวเหนียวเสียบไม้ไปย่างกี่ไฟ ส่วนหนึ่งได้ถวายพระเพื่อทำบุญนอแม่นอส่วนหนึ่งเป็นการเกื้อหนุนแบ่งปันในชาวบ้านเทศกาลเดือนสี่นั้นฟังเทศ13กันเกินมวลจัดเตรียมมวลดอกไม้ ฟานดอกน้อยว่างดงามนิมนต์พระจากหลายบ้านมาเทศห่วมกัน เอิ้นว่าบุญพระเวทหือบุญค่าทาพัน ค่าทาพัน ฟังเทศ13กันทศพรตอนต้นจนมาถึงตอนท้ายนครกันบัลลามูโอ้ย นอฮอดฤดูเดือนห้านั้นสงน้ำเอิ้นว่าเนาประเพณีเพิ่นเว้าเอิ้นบุญเนาหือบุญเนาเอาน้ำหอมหมดสงพุทธปฏิมาเจ้าตุดสงการเฮากะเอิ้นสุมบ่าวสาวมวนเพื่อนเฮฮาพาเล่นมวนฮอดเดือนหกแห่งทวนผลหุ้มทอนเจ้าลังไหล จุดบังไฟถวายไทยองค์พ่อพญาแถนทั่วทุกแดนเหตุวิธีเสิงบังไฟขอฝนฟ้า บูชาพุทธรูปเจ้าหดทรงให้เย็นซุ่มซุ่มกันแอแอนฟอน เสียงซึ่งสอดประสาน เดือนเจ็ดบุญเบิกบานหือเอินว่าบุญสัมหะนิมนต์พระมาสวดมนต์เทศไล่ผีให้หนีเว้นถือเป็นการบวงสรวงปูแหกหน้ายาแหกเขาเอาบุญคุ้มควงฮอดเดือนแปดประสุมพระสงฆ์ทั้งปวงทุกวัดว่าทั่วเท่าสงเข้าพระวัดสาเดือนเก้าพร้อมกันทวนนาบุญเข้าหอ ประดับดินเป็นการกินทานหาปูญาให้ผู้ตายแล้วเสื้อว่าแนวท่านให้ได้ผลตามคาดว่าบุญเขาสากพร้อมนาเดือน10นั่นกะดังกันเดือน11เริ่มนั้นสิ้นส่วนปวารณาพระสงฆ์ออกพรรษาเหตุบุญกฐินไว้แห่มหนึ่งคำเดือน11เริ่มได้เดือน12เพ่งเบิดเขตฟังพระเทศอยู่ จนผลท่านแล้วได้รับพรซื่นสะอ่อนมวลแมงได้หอมหวมสังสรรค์ทั้งเขาไม่ป่ามัน ป่ามัน มาทอดท่านถวายน้อมฟังหมอลำหมอลองเสพสลองนั้นมวนส่วนกันฟังมหรสพเสพสองสลองแล้วทอดถวายคนดูลังลายลายมาหอมแห่กองกฐินได้ยินเสียงลำแคน ลำแค นแห่แหนนอเพ่นฟอนอ่อนซ้อนสีเสื้อผ้ามีไหมงามตะกันตาชาวบ้านหามาใส่ลำหยัดละไม่อ่อนหนุ่มงามผ้าวัฒนธรรม ฟังเสียงจุดบังผู้ดังต่ำต่ำพร้อมพำจุดตะไล บุญทัดไปเดือน12เมนหีดของสุดท้ายแต่งเครื่องบูชาไหว้อุสุพญานาคหากมีฤทธิ์เดชการ่วม15เล่าตระกูลต้องเหตุบุญทุนให้พญานาคอุสูผู้อยู่น้ำให้เฮากินผู้คำดินให้เฮาใส่ ฮีต12มีไว้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ให้คนใดเหตุถือปอง คันทิมฮีเจ้าสิมองคันทิมคองเจ้าสิเศร้าโบราณเขาเพิ่นว่ามาอย่าสิพากันห้าวเศร้าแต่น้ำของดีเทคโนโลยีสิพาเป เรา หวนคือหอดของเก่าแก่น้ำเน แต่ข้าวขี่มากันกวยโอ้ยแนวสิสวย แม่นเอาหา ไว้ หือสา ได้ ดังใจ เป็นประเพณีไทยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ลันนา